การคูณทศนิยม multiplying decimal ก็คือเราสามารถทำเป็น step step ได้ดังนี้ 2 ขั้นตอนก็คือว่า 1 เราก็คูณกันแบบจำนวนเต็มธรรมดา ก็คือถ้ามันมีทศนิยมอยู่ เราก็สมมติว่าเอาทศนิยมออกให้หมดก่อน แล้วก็คูณแบบจำนวนเต็มปกติเลย แล้วก็ในตอนตอบนั้น เราก็ใส่จุดทศนิยมไปในคำตอบด้วย โดยจำนวนตำแหน่งของจุดทศนิยมนั้นเท่ากับจำนวนทั้งหมดของ digit ของหลักที่อยู่ด้านขวามือของจุดทศนิยม ก็อย่างเช่น ตัวอย่างที่ 1 14.2 คูณ 2.2 เราก็เปลี่ยนจาก 14.2 เป็น 142 2.2 ก็เปลี่ยนเป็น 22 ก็คูณกันปกติ ได้ 3,124 เราก็จะเห็นว่าหลังจุดทศนิยมนั้นมันมีอยู่ 14.2 มี 1 ตัว 2.2 อีก 1 ตัวก็เป็น 2 ตัว ฉะนั้นก็นับมาก็ต้องมีจุดทศนิยม 2 ตัวก็จะกลายเป็น 31.24 อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ 1.1 คูณ 5.3 ก็คูณกันแบบปกติ เลขจำนวนเต็มปกติก็เป็น 11 คูณกับ 5 13 ได้เป็น 583 เราจะเห็นว่ามันมีทศนิยมอยู่ 2 ตัว ฉะนั้นก็ใส่ไป 2 ตำแหน่งก็จะกลายเป็น 5.83 อย่างสุดท้าย 2.1 คูณ 55 ก็กลายเป็น 21 คูณ 55 มันได้เป็น 1,155 แต่ว่าเราต้องมีทศนิยม 1 ตัว เพราะว่ามันมีทศนิยมทั้งหมด 1 ตัว มันก็จะกลายเป็น 115.5 โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ เรื่องของการคูณทศนิยม จะเห็นว่าไม่ยากมากนักครับ